สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านดื่นรมรายก,กาดีแปลงปลีชื่นชมแต่งสุกสองนี้ยงยินดีข่าวิงวอนขอพรจากฟ้าให้บรรดา่วงท่านสุขสีโปรดประทานพรโดยประณีให้ชาวไทยล้วนมีโชคไทย ให้บรรดาพวกท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤืัไทยให้ดุกงเรื่องในวันปีใหม่พ้องชาวไทยจงสวัสดีตลอดปีจงมีสุขใจตลอดไปนับแต่บัดนี้ให้สิทุกสุขเกเสเริ่มปลีสวัสดีวันปีใหม่เธอให้บรรดา ชื่นชมให้สมรุไทยให้ดงเรื่องในวันปีใหม่พ้องชาวไทยจงสวัสดีตลอดปีจงมีสุขใจตลอดไปนับตาบัดนี้ให้สิ้นทุกสุขเกษ่รมปลีสวัสดีวันปีใหม่เธอ